สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กับช่องไพรา Channel นะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับเกม PES อีกครั้งนะครับ ผมจะมาอัปเดตล่าสุดนะครับ รหัส PES รหัสนี้ที่ผมจะแจกนะครับ มีเหรียญ G อยู่สามหมื่นหก แล้วก็มีเหรียญทองอยู่อยู่ร้อยสี่สิบนะครับ แล้วก็ทีมประมาณนี้เลยครับ มีซาร่า มีซาร่าเก้าแปด เก้าแปด แล้วก็ฮาแลนด์เก้าเจ็ด เมสซี่เก้าเก้า แต่มาเล่น เอ เอ็ม เอฟ มันได้หนึ่งร้อยหนึ่งนะครับ แล้วก็ตัวสำรองก็จะประมาณนี้เลยครับ มีมาโรดาน่าร้อยนะครับ นี่นะครับก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวเอาปูโยผมมีแล้ว เอาไว้นี่แหละ นี่นะครับ ใครที่อยากได้รหัสนี้ ทำกิจกรรมตามนี้นะครับ หนึ่ง กดไลค์ กดแชร์ สอง กด Subscribe กดกระดิ่งให้ผม แล้วก็คอมเมนต์เหตุผลที่อยากได้และคอมเมนต์พร้อมชื่อเฟซมา ถึง ห้าสิบ ซับเมื่อไหร่ผมจะแจกรหัสนี้นะครับ ใครที่อยากได้อย่าลืมทำตามกิจกรรมกันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ